ครับ สวัสดีครับ บ่าว อโณทัย กราบสวัสดีพี่น้องทุกที่ทุกคนนะครับ ไม่ว่าทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับ ครับ มาดูวิธีการเลี้ยงวัวครับ วันนี้ วัวบ้านๆ ครับ วัวบ้านๆ นิดหน่อยครับ เป็นผู้เลี้ยงนะครับ ไม่ใช่เจ้าของนะครับ เป็นผู้เลี้ยง วัวทุกวันนี้ก็ราคาถูกมากเลยนะครับพี่น้อง โอ้ย อยากวิงวอนรัฐบาลให้ช่วยดูแลเกษตรกรด้วยนะครับ ข้าวก็ถูก วัวก็ถูก ควายก็ถูก ปุ๋ยแพง อาหารสัตว์แพงครับพี่น้องครับ ผู้เลี้ยงเกษตรกรจะอยู่กันอย่างไรเนาะ นะ ฝากวิงวอนถึงรัฐบาลด้วยนะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ความอยากได้อยากมีของคนเราเนาะ ไม่มีเพียงพอ ได้หนึ่งอยากสอง ได้สองอยากสาม ยังว่าแล้วนะ แต่ช่วงนี้ก็ถูกนะ ราคาวัว มาปล่อยในสวนครับพี่น้อง เอาจะไปไหน มาอออะไรหน้าประตูนะไปขยับไปข้างในโน่นยังไม่ถึงเข้า อยู่ตรงนี้แหละมันโล่งๆก่อน ไปไป เข้าไปโน่นเข้าไปข้างในโน่น ไป ยังไม่เข้าบ้านยังไม่เข้าบ้าน กินก่อนข้างในยังมีอยู่ กินน้ำกินท่าอิ่มแล้วก็นอน เย็นๆค่อยเข้าบ้าน ให้กินครับ ให้เดิน ให้มันโล่งขาครับอยู่แต่ในคอกก็ มูลมันเยอะครับ มูลเยอะ ปุ๋ยมันเยอะจัดหนา มันทำให้เสียเส้นได้นะครับ ก็บางคอกบางคนก็เห็นว่า เสียวัวไปหลายคนหลายเจ้าแล้วนะครับ มันมูลมันเยอะแล้วก็ มันขังเนาะขี้เยี่ยวไปเรื่อยๆมันทำให้เหนียว หมดแรงเดิน ไม่ว่าแต่ของเขาของเราครับ เหมือนกัน <laughs> ก็ปล่อยให้เดินโล่งๆมั่ง โอ้พี่น้องผม มองเห็นพี่หลังครับ ผมไว้ข้างนอกได้2-3 วันแล้วผมวันนี้มาสังเกตดูดี โอ้พี่หลังโดนหมากัดครับ หูขาดเลยครับ วันแรกที่ผมเอาออกจากคอกมาให้อยู่ข้างนอกคือ ผมฉีดบำรุงถ่ายพยาธิครับ ฉีดบำรุงถ่ายพยาธิเสร็จมันล้มครับ น้องล้ม ล้มลุกไม่ขึ้นครับโอ้โหผมดึงมาจนกว่าจะเอาออกมานอกคอกได้ครับ มาอยู่นอกคอกมาโอ้โหดูหมากัดนะครับ พี่น้องดูเนื้อผมให้ดูช่วงใบหูครับ ดูครับ ดูครับ ดูแหว่งเลยครับ พี่น้อง โอ้ยสงสารเลยพี่ดัง พี่ดังครับ สงสัยนอกยาครับ วันนั้น ฉีดช่วงเช้าตกกลางคืน พอเช้าวันต่อมาครับล้มเลย โหคิดว่าไปซะแล้วพี่น้องเอ้ย ลากจน